วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ บทที่สาม บทที่สามเรียนกันเรื่องร้อยละ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต่อมาจากอัตราส่วนแล้วก็ ความหมายของร้อยละเนี่ยก็คือการเปรียบเทียบจำนวนใดจำนวนหนึ่งกับจำนวนที่มีจำนวนเต็มร้อยซึ่งอาจเขียนในรูปของอัตราส่วนหรือว่าเป็นสัดส่วนก็ได้ แต่ว่าที่นิยมกันจะเขียนในรูปของสัญลักษณ์ของร้อยละหรือก็คือเปอร์เซ็นต์ที่เรารู้ๆกันเนี่ยนะคะ พูดความหมายอาจจะไม่เห็นภาพมากนักเออมาดูวิธีการเขียนถ้าเห็นเราก็จะเข้าใจมากขึ้นยกตัวอย่างการเขียนร้อยละก็คือจากโจทย์เนี่ยจะเห็นว่าร้อยละยี่สิบที่เราเขาพูดกันเนี่ยหรือก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเขียนแทนด้วย ยี่สิบ ส่วนด้วยยี่สิบต่อร้อยหรือว่า ยี่สิบ ส่วนร้อย ในทางเดียวกันร้อยละหกสิบหรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเขียนได้เป็น หกสิบ ส่วนร้อยหรือว่า หกสิบ ต่อหนึ่งร้อย ก็ได้เหมือนกันนี่คือตัวอย่าง หลักการเขียนร้อยละในรูปแบบของทศนิยมก็คือทำเป็นจุด ก็คือวิธีเนี่ยร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของเลขจำนวนเต็มเนี่ยสามารถทำให้เป็นเศษส่วนที่มีส่วนเป็นร้อย วิธีเขียนก็คือให้เลื่อนจุดจุดทศนิยมที่มีเนี่ยไปทางซ้ายทั้งหมดสองตำแหน่งสองตำแหน่งนี้ก็คือมาจากร้อย ร้อยเนี่ยคือมีเลขศูนย์สอง สอง สองตัวก็จะเลื่อนตาม มาดูตัวอย่างการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่ให้อยู่ในรูปของทศนิยมเนี่ยจะเห็นว่าเขาให้มาว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเขียนเป็นว่า สามสิบเจ็ด ส่วนร้อยหรือนำสามสิบเจ็ดตั้งมันส่วนร้อยเลื่อนจุดจุดทศนิยมสองตำแหน่งมาทางซ้าย ปกติจุดทศนิยมจะอยู่หลังหลักหน่วยก็คือหลังสามสิบเจ็ดเลื่อนมาข้างหน้าเจ็ดหน้าสาม สองครั้งก็จะเป็น ศูนย์จุดสามเจ็ด หรือ หกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับหกส่วนร้อยเลื่อนมาสองจุด หกข้างหน้าไม่มีเติมศูนย์ใส่จุดได้ครบสองตำแหน่งก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะเขียนได้คือ หกจุดห้า ส่วนร้อยหรือเลื่อนมาสองตำแหน่ง หกจุดห้า แล้วถูกไหมคะเลื่อนมาข้างหน้าหก หนึ่งครั้งหกไม่มีเติมศูนย์เลื่อนมาอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็น ศูนย์ ต่อมาคือการเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปแบบร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ก็ทำได้โดยการเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก่อนและทำตัวส่วนให้เป็นร้อยแล้วจึงเปลี่ยนให้เป็นร้อยละหรือ มาดูกันที่ตัวอย่างจะเข้าใจมากขึ้นนะคะก็คือ อยู่ในรูปของทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดสี่สอง เราต้องทำให้เป็นเศษส่วนก่อนก็คือ สี่สิบสอง ส่วนหนึ่งร้อย หรือในเมื่อส่วนหนึ่งร้อยแล้วจะเท่ากับเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากโจทย์ต่อมาก็คือ ศูนย์จุ ศูนย์จุดเจ็ด เป็นเจ็ดส่วนร้อยก็คือเลื่อนจุดถอยหลังกลับ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกตัวอย่างหนึ่งคือ ศูนย์จุดแปด ทำให้เป็นอัตราส่วนก่อน ศูนย์จุดแปด เนี่ยเท่ากับ แปด ส่วนร้อย หรือก็คือเท่ากับ แปดสิบ อีกวิธีของหลักการเขียนร้อยละก็คือวิธีการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนหรือเศษส่วน ก็คือทำได้โดยการเปลี่ยนจากร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่มีเนี่ยให้เป็นเศษส่วนที่มีส่วนเป็นร้อยจากนั้นทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เรามาดูตัวอย่างจะได้ชัดเข้า สมบัติของอัตราส่วนอย่างต่ำวิธีทำในวิธีนี้เขาจะมีสมบัติว่าร้อยละ A หรือ A เปอร์เซ็นต์เขียนในรูปอัตราส่วนได้เท่ากับ A ต่อร้อยหรือว่า A ส่วนหนึ่งร้อยเรามาดูตัวอย่างจากโจทย์เขาให้มาร้อยละหกสิบห้าเราต้องนำมาทำให้เป็นอัตราส่วนก่อนร้อยละหกสิบห้าก็คือหกสิบห้าส่วนร้อย หกสิบห้าส่วนร้อยเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ เรามาทำให้ต่ำสุดก็คือหาตัวอะไรมาหารให้ลงตัวทั้งสองทั้งทั้งบนและล่างและให้ค่าที่น้อยที่สุด จากโจทย์เนี่ยลองไปเป็นห้า หกสิบห้าหารห้าได้เท่ากับสิบสาม ร้อยหารห้าได้เท่ากับยี่สิบเนี่ยไม่มีเลขอะไรลงตัวเท่านี้อีกแล้วนะคะก็จะเป็นสิบสามส่วนยี่สิบเนี่ยเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วเราจะเขียนอยู่ในรูปของร้อยละก็คือสิบสาม ต่อไปเป็นวิธีการเขียนอัตราส่วนหรือเศษส่วนให้อยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์จะทำได้โดยการนำจำนวนใดก็ได้เนี่ย ไปคูณหรือว่าหารทั้งเศษและส่วนเพื่อทำให้ตัวส่วนด้านล่างเป็นร้อยเพราะเราจะเขียนในรูปร้อยละถ้าข้างล่างไม่ร้อยมันก็จะไม่ใช่ร้อยละ มาดูที่วิธีทำนะคะเพื่อให้เห็นสมวิธีการทำให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์คือต้องทำส่วนด้านล่างให้เท่ากับร้อย สมบัติของมันก็คือ A ต่อร้อยหรือว่า A ส่วนร้อยเขียนในรูปร้อยละได้เป็นร้อยละ A หรือ A เปอร์เซ็นต์ เรามาดูที่ตัวอย่างจากโจทย์จะเห็นนะคะก็คือว่า จากโจทย์เนี่ยเราจะให้ทำสองต่อห้าให้เป็น เปอร์เซ็นต์สองต่อห้าด้านล่างห้ามันยังไม่ใช่ร้อยเรานำเลขอะไรก็ได้มาคูณเพื่อให้ข้างล่างมันครบร้อย ห้าคูณอะไรได้เท่ากับหนึ่งร้อยก็ต้องเป็นห้าคูณยี่สิบเมื่อคูณด้านล่างแล้วก็ต้องคูณด้านบนด้วยก็จะเป็น สองคูณยี่สิบส่วนห้าคูณยี่สิบเท่ากับสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยจะเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตดีๆก็คือมันก็คือการวนไปวนมาหาสลับไปสลับมาใน ต่อมาคือการคำนวณเกี่ยวกับร้อยละการคำนวณเกี่ยวกับร้อยละเนี่ยทำด้วยการได้โดยการนำเรื่องนำความรู้เรื่องสัดส่วนที่เคยเรียนเนี่ย นำมาใช้ โดยที่มีจำนวนหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยเสมอจะเขียนในรูปแบบก็คือ A ส่วน B เท่ากับ C ส่วน มาดูกันที่ตัวอย่างจากโจทย์นะคะ เขาให้หาว่า สิบสาม เนี่ยคิดเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใด เราจะทำเราก็คือตั้งว่าเป็น ให้ สิบสาม เป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ x x ก็คือค่าตัวแปรที่หายไปที่เราจะหา จากโจทย์ก็จะได้ว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าสิบสอง ส่วนร้อย เราก็ตั้ง เท่ากับ สิบสาม ส่วนเท่าไหร่เนี่ยคือจะหาเป็น สิบสาม ส่วน x เราจะให้เหลือแต่ x ก็คือคูณไขว้ขึ้นมาก่อนให้ x ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นส่วน x คูณ ห้าสิบสอง เท่ากับ ร้อย คูณ สิบสาม คูณไขว้สลับซ้ายขวากันนะคะ ดูจากตัวอย่างจะเห็น ดังนั้นจะให้เหลือแต่ x เดียว ก็คือ ห้าสิบสอง x ทำให้เหลือ x เดียว เอา ห้าสิบสอง ไปหาร หารไม่ใช่หารฝั่งเดียวต้องหารทั้งคู่ทั้งซ้ายและขวา ฝั่งขวาเป็น สิบสาม คูณร้อยอยู่แล้วก็เป็น สิบสาม คูณร้อยส่วน ห้าสิบสอง เท่ากับ x ดังนั้น x จากการคำนวณ x จะเท่ากับ ยี่สิบห้า สรุปได้ว่า สิบสาม เป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเลข ยี่ จากที่กล่าวมาเนี่ยจะเห็นว่าการนำร้อยละไปใช้ใน การประกอบอาชีพ มันจะทำให้การคำนวณในแต่ละวันในการใช้เนี่ย เกิดความสะดวกได้ง่ายมากขึ้น คือถ้าเราเรามองตามภาพความเป็นจริงจะเห็นว่าในการใช้ชีวิตแต่ละวันเนี่ยเรามีการคำนวณลักษณะอย่างเงี้ยในหัวตลอดเวลา ที่กล่าวว่าเรานำไปใช้ในทุกวันเนี่ยยกตัวอย่างเราขายของตามโจทย์ เขามีโทรทัศน์เครื่องนึงราคา สองพัน ปรากฏว่าขายไปในราคา สองพัน เนี่ย สรุปว่าขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณต้องการกำไรทั้งหมด สองร้อย บาทจากการขายโทรทัศน์เครื่องนี้ เราจะต้องขายจริงๆในราคาเท่าไหร่ เรามาดูวิธีการแก้ปัญหาจากโจทย์ เราจะขายทีวีเนี่ยจากโจทย์เราต้องดูแล้วว่าเขาบอกว่าขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ เรามาตั้งเป็น อัตราส่วนก็คือ ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ จากร้อย ร้อยหนึ่งถ้าขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่คะ ก็คือ สิบ บาท สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย ดังนั้นจะเท่ากับ ขายไป เก้าสิบ บาท จากราคาทุน หนึ่งร้อย บาท แล้วมาเทียบกับโจทย์ ขายไป สองพัน บาท จากราคาทุน A บาท อันนี้คือตัวที่เราจะหา เราก็แทนค่าตัวแปรเป็น A วิธีก็คือ ขายไป เก้าสิบ บาท จากราคาทุน หนึ่งร้อย อีกบรรทัดหนึ่ง ขายไป สองพัน บาท จากราคาทุน X A ค่ะ จากราคาทุน A บาท เขียนเป็นสมการก็คือ A ส่วน สองพัน เท่ากับ หนึ่งร้อย ส่วน เก้าสิบ เราจะหาค่า A ก็คือเท่ากับ ให้เหลือแต่ A A มันส่วน สองพัน อยู่นำ สองพัน มาคูณเพื่อให้ A เหลือแต่ A อย่างเดียวไม่มี สองพัน ก็จะเป็น A ส่วน สองพัน คูณ สองพัน ทางขวาก็ต้องคูณเป็น หนึ่งร้อย ส่วน เก้าสิบ คูณ สองพัน ดังนั้นเนี่ยก็จะเท่ากับ A เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ สองพัน ส่วน เก้าสิบ คำนวณออกมา A เท่ากับ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท และจากโจทย์ต้องการหาว่าเขาต้องการกำไรอีก สองร้อย บาท เรารู้ราคาทุนแล้วราคาทุนจริงๆคือ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง เราต้องการกำไร สองร้อย บวกไปอีก สองร้อย ก็คือคำตอบต้องขายตู้เย็นในราคา สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท บวก สองร้อย เท่ากับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาท เนี่ยเราจะสามารถเห็นได้ว่าถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้บ้างเนี่ยเราจะสามารถคำนวณกำไรขาดทุนในการใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นค่ะ